ตำกับขัวอยู่พัด
บอก
เอาเลย
ใช้ติบข้าวอะไรเนี่ย
เจ้าบ่ได้บอกให้เอาติบข้าว
เขาขัวกูบ่คือ ข้าวขัวกูบ่คือ คือออกทางข้าง
มันบ่หายดอก
ใช่เผลอๆยัง
มึงกิน
บัดเนี้ย
พี่พี่น้ำแม่พี่ฮัม
บัดเนี้ยโคเกินป่ะอ้าว
คันว่าน้ำแม่เพิ่นยังไปเอาอยู่พุ่นอยู่
กู
นั่นมักนาวจกเอา
น้ำมากินอยู่นะ
เออ
เออเอาโน่นซะ
โอ้พี่น้องกำลังสารวนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
กูเอาเส้นพี่
เดี๋ยวมันฮ้อนแห้งให้อีหลาไปซื้อน้ำแข็งมาอีก
มีถุงเดียวค่ะ
อย่าเอาสวยซ้อนกันจนน่ะก็ได้ผัวสอง ผัวผู้เดียวมึงยังเลี้ยงบ่กุ้มเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ
ยังยังสบายดีบ่ได้ยังกำลังแกะอยู่
วันแม่วันที่สิบเอ็ดบ่เฮ้ยที่สิบสองมื้อนี้นะ
มื้อนี้ละมื้อนี้ละ
โอ้สุขสันต์วันแม่เด้อบ่สุขุสุขคนสุขสันต์วันแม่อีแม่ก็ขอให้สูงให้เศร้าซะ โผน้ำกันอยู่บ่ได้ขาดสิบเอ็ดโมงมาแล้วเป็นโลดออกฮ้อน
สบายดีพี่น้องมากินเฟอนำกัน
ไปอีหล่ะค่ะไปกินน้ำปลา
อือมันบ่มีของเรา เขาเฮ็ดเผ็ดเบิด
ตาย
บ่เผ็ดดอกลูกมาซิมบ่
เผ็ดอีเดียว
ซิมมึงดู
ใส่บักพริกทุกอัน
ไปซิมมาก่อนค่ะบักพริกข้าวบ่เผ็ด
ใส่บักพริกกับบักพริกเผ็ด
แต่บักพริกบ่เผ็ดน่าสิซื้ออยู่
นั่นเด้เอื้อยว่าบักพริกบ่เผ็ดเดี๋ยวไปซิม
มาซิมบ่น้ำแม่
พริกบ่เผ็ด
เบิ่งน้ำปลาไว้ลูกไป
เด้อ
แต่ว่าอย่าเว้ายาก
มาใส่ถุงใหญ่
ไปลูกไป
ถุงใหญ่ก็มีเออ
มึงชิมมึง
เทเบิ่งทงได้บ่เผ็ด
เออพอมึงเอาเมียเด้อ
อีเอิ้นว่าบักพริกบ่เผ็ดร้อยเอ้ยบักพริกบ่เผ็ดคือบักพริกเฮาได้ บักพริกเฮามันเผ็ดอันนี้บักพริกอันแม่ค้าน่ะบ่เผ็ด
โอเค
ขอบคุณคุณพี่คนสวยเด้อจ้า ทางฝั่งไทยฝากเงินมาห้าร้อยบาท ซื้อหยังก็ซื้อเพิ่นว่าซื้อเผอสู่ไอ้น้องกินยามบ่มีกิน
แต่ก่อนมึงกินหมักป่าทอดไข่
วันแม่นี่ก็ขอให้เบิดสุขุสุคนคุณแม่
ได้บ่
ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
น้ำหลาย น้ำหน่อยๆเอา
มื้ออื่นก็เป็นวันเกิดกฐินวันที่สิบสามสิงหาก็บ่ได้จัดดอก ผู้ปีก็จัด เป่าเค้กน้อยๆ บ่จัดก็
อ่ะบ่จัดบ่ได้ได้อีทอน
อืม
ต้องเอาเค้กมาให้มันเป่า
ครบครบสามปีแหละ
บักแท็กขนาดบ่เห็นได้เป่าเป่าปีเดียวจบ อืม
ทำบ่จัดคือบ่จัดเลย
อือๆๆ
บ่เกี่ยวดอกเขาบ่
มันบ่เกี่ยวเป็นนำคนเป็นนำสันดานคนคันมันสิชั่วมันสิตายสิเป็นก็ได้เออ
มันบ่เกี่ยว
กูเว้าไปทั่วทีปได้กูเมื่อยมาแล้ว
นี่มีแต่วันเกิดลูกคุณ
เมื่อยจิตเมื่อยใจ
ลูกกูเป็นเคยได้จัดเป็นเขาเคย
เพ้อน้ำตกพี่น้องเอ้ยสั่งมาน้องเอิญเป็นคนเอามาเบิดเท่าใดเอิญ
ตัวไอ้ชาบัต
เออเดี๋ยวกูจ่ายน้ำลังมึงจ่ายเขาแหละ เอาอีหนาวมึงตกลงมึงเป็นหนี้เขามาบ่เดี๋ยวนี้นะโอ้
เออ
จะแม่นซะ
เป็นไงจะสามเดือนจะไปจ่ายแล้วเนาะของเจลำเด้อของเจเจลำเส้นไว้แล้วเจลำ
เออ เราเบิ่งส่องกูอยู่วะ
อืมเราเบิ่งเลย
คุณพี่
อืม
ติดหนีมาพี่หนาจังจ่ายเด้อจ้ะ
สบายดีพี่น้องเราเบิ่งไว้
เราเบิ่งได้
โอ้ คุณเจเอ้ย
ไปกับ ไปกับแม่ประเทศว่าโอ้ยเราว่าตัวจริงจีดำบ่นี่เราอ่ะ
อืม
เห็นตั้งแต่ในซ่อง
เป็นได้ละไปซิมแล้วลูก ไปซิมแล้วเป็นได้ได
ของเจคนสวยเป็นเส้นละก็
เพชรผัดหวาน
เพชรผัดหวาน
อืมมันความมันบ่เผ็ดดอกมันหักหวาน
ลงไปเอาหมักนาวให้แม่ไปลูกกับมีดได้ไหม เออเอาแต่มีดขึ้นมาหมักนาวมีอยู่แม่คันบ่กินต้องใส่หมักนาวได้แม่นะเอาน้ำตาลขึ้นมานำเด้อ
กินแล้วมันเลยเลย
โอเค โหระพาเด้สู
เป็นแซ่บอยู่เลย
จักโหระพาก็เก็บ
มาเด้อแม่เอ้ย
แซ่บอยู่ฮะ แซ่บอยู่
ย่างเนี่ยเฮ้ยนะตู้เย็นตัวนั้นนะ
นั่นก็พอเนาะ
อุ้ยกันย่างหั่นแหละ
หวาน
ตัวนี้น่ะเน่าหมดแล้ว
บุรพาแม่ใจเอามา
ของคน
อีเอิญมอนกูน่ะอู้อีควงหั่นเนาะ
ของคนกินหวานเนาะปรุงหวานเบิด
โอ้
จ้า
มึงน่ะบ่ปรุง
คงบ่ปรุงเกลือบะเรือเมืองมึง
ปลากระต่าย
ปรุงให้พ่อก็ได้จากเอาเลยมาเลย เขาบอกให้พ่อกิน
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อทางฝั่งไทยเนาะที่เมตตา
แล้วก็ห้องพ่อมึงเลือกอันหนึ่ง
ขอให้เจริญรุ่งเรืองกิจการงานรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อคุณพี่เอฟซีทุกท่านคือกัน
แปดอัน ไม่ทอดนะแปดอันของพ่อมึงนำอันหนึ่ง
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนคือกันเด้อ
จะพ่อใส่ก็คิดว่าพ่อพูดทีแล้ว
เออ
ปันบ่นับบางคนน่ะมีจักคน
อืม
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
ดำดำดิมดิมมันก็กินเตียวเป็นเนาะ
อืม
ดำๆนิ่มๆก็กินเตียวเป็นเนาะซั่น ใครก็คนแขวว่องเนาะเฮ้ยดำ
อืมโอ้ย
<laughs> กินเตียวบ่เป็น
ใครก็คนแถวอ่อนอยู่ได้
อือ คนแขวว่องกินเตียวไม่เป็น เฮ้ยเขาไปเฮ้ยอย่าไปหา
โอ้ยกินกินเนาะ
ไปทางเดียวเฮ้ย
มึงกินร้านเหนื่อยมันก็
ไปจกมาละจกจกมักนาวให้แม่มา อืม มุ้ยผู้กินกูสิเบิ่นซองซะบ่นี่ฮะ
แม่แม่บักนาว
สวัสดีพี่น้องสั่นล่างลูก
พอมึงเอา งัวเขาชวนเขาเลยบ่ ตัวเมื่อยก็เอาเขาชวนเขาเลย
อืมมันปรุงแล้วก็เอาเขากินน้ำ
พอแล้วเลย แม่เอาไปแล้วไหม
เลยเราไปจุ่มลองไปมือ
เฟอน้ำตกท่านผู้ชมเลย
ไปปอก
มึงนะเอิญปรุงน่ะ
ปลาตาย
อืม กับถั่วงอกกับบ่มีเนาะ
เราไปใส่ถุงเหรอ
เบิร์ด
อืม
อืมก็แซ่บอยู่ แต่ว่ากูน่ะกินบักนาว
มันหวานมันก็แฉะแล้ว
พี่อายมันใส่มะนาวให้กัน
มีผักชีเยอะป่ะแม่
ผักนี่มันเลย
ขึ้นมามาเสร็จเลย
มาดูมันกิน
กินเลยจังเสร็จกินเลยจังเสร็จ
นี่แหละจังซี่
อิ่มเลย
อิ่มเลยว่าจังซี่
ฝา โอ้บักนาวคือบ่มีน้ำเฮ้ยนี่ โอ้เฮาบ่มีน้ำ
มะนาววันนี้
บ่มันหน่วยน้อยแล้วบ่มีแค่หน่วยใหญ่นะมี
ถ้าน้ำบ่มีน้ำต้องถามเจลองเด้อ
ไปลง
อืม
เจลองปั้นเอาน้ำมันออกเบิดบ่ว่าติ
หน่วยที่สอง
ลูกมันกินยังเหมือน
หวานมันแบบ มันเพชรมันว่า
เอามาม่าต้มใส่ไข่ลูกไป
อย่างสั่นเลยแล้วจังแซ่บ
กินมันซื้อกินนะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาม่าต้มใส่ไข่
เสียแต่บ่มีผัก มีแต่ผักบง มันต้องถั่วงอกแล้วก็กะหล่ำ ลวกใส่
อืมทนกิน
อือหือ
เอาเนาะถั่วถั่วงอกกินดิบมันจังแซ่บ
เนี่ยเคี่ยวได้ละเหอะ
เก้าบาทอันนี้ครับถ้วยสิบสองพันมันก็ต่างกันเนาะ
เนี่ยเคี่ยวถั่วเช้าพัน
ถูก
อันนี้ถั่วสิบสองพันถั่วเช้าบาทพี่น้อง
ถ้วยสิบพันเห็นมันกีบนะ
เนี่ยเคี่ยวถั่วสี่สิบบาท แต่ว่าจะไปกินรับตลอดแหละนี่จุดนี้บ่ได้ไปอุดหนุนก็บ่ไปยังดอก กินเหล้ากูเมื่อเมื่อวานก็ออกไปซื้อเครื่องห้าลาเบิดสี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อย
เป็น
แม่ใหญ่เกี้ยวก็ซื้อเครื่องลาปานนั้นก็บ่แถมติ
บามือออกไปพี่น้องเอ้ย ซื้อแพมเพิร์สซื้อน้ำตาลแป้งนัว เครื่องใช้เนาะน้ำมันหอยรสดี ตลาดชู่ๆพี่น้องเอ้ย บามือออกไปเบิด ออกไปละ
มีกล้วย
สวยละสี่ห้าร้อยบาทเนาะ
กล้วย
ให้ใจบ่วงมือลีนเอามาให้มัน
ไปล้างเอาให้อื่น
เสียเสียอย่างเดียวสิ วาง
อืมจะโดนด่า
ฉันทำมาแต่เฮิงแล้วอาบน้ำ นอนไปนอนมา
น้ำน้ำบนมึงมาเถอะ
นอนค่ะเป็นก็เรียก
รอยสิกินบ่แม่แม่พาออกห้านยายเขียว กินมาม่าบ่
อืม
ผู้พ่อว่าว่าเจ็บแปดธง
บ้านคุณบ่กิน
คุณนาย
เอามันก็มัน
แต่ก่อนมึงกินวะ
เจ้ามันคือกินหวานทอดไข่
เฮาบ่ได้กินเผ็ด
มันบ่ได้เพชร
บ่
มันบอกอะไรลงหมอหาเลยว่า
กินตัวใหม่แล้ว แบบละเคี้ยว
แต่แม่ไม่ข้าวออกไปด้วย ปลาเนาะ
แซ่บอยู่ น้ำตก
เย็น
แซ่บจนก็หันยายเขียว เบิ่งกล้องให้แม่แม่ล่ะ อืม เจ๊เอ้ยผักบ่งกันมันฆ่าพ่อตาย โคตรโคเป็นว่า
เราถือว่าจะแจกแล้วกันระเบิด ระเบิดเลย
เพราะมันอยู่กรุงเทพแล้วคือได้แล้วเป็นคนขายให้มัน
น้องแล้ว
เนาะร้าน
อืม
กับลูกเราเออกับหลานเนาะ
สิบนาทีแล้วแม่
กูสู้กูบ่อิ่มซ้ำ
อันนั้นดิอีกถุงหนึ่งนะ
มันกินกินแล้วแล้วของกินเนี่ยกินมากิน
อ่ะ
อืมขา
กินแปดเธอกินกับเบิด
ยินน่ะมันเกิดบนชุดศาสตร์
กิน
ฮะ บอก
เรียกมันกินใช่บ่
กินแต่ข้าวปุ้น ฮะ
เรียกมันกินใช่บ่
อันนี้เนี่ยยังไงก็กิน
เนี่ย
แม่เราบ่ได้กินเด้อเผลอ ข้าวปุ้นก็กินน้ำลูกน้ำร้านดอกว่าจับ
เอาเลยที่อยู่กัน
พูดว่าเอาน้ำตาลลง
อืม
ใส่กระดกกระโดด
ปากตายมา
มันเป็นยังเก่า
แม่สิบเอ็ดนาทีแล้วแม่
ปากตายมันคือคนเขายังอยู่อยู่
เอาน้ำตาลลงแบบเข้มๆบาด
หึ
สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อะไรให้แม่แล้วลูก ขอบใจป้าลุงก่อนขอบใจป้าลุงละลายเด้อ อีเดียง
ขอบใจป้าลุงหลายๆเด้อที่เลี้ยง
ให้พรป้าลุงนะแม่
เป็นอะไร
ขอให้ป้าลุง
เออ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 อยู่
อิหยัง
คือเครื่องถึงไร
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อป้าลุง
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม้องสุบ่อน
พอกันคิดนะ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็คือ
กูคันกูกับเป็นเตี้ยนะแค่อะไรที่กิน
คลิปหน้าก็คือพอเจ้าลงคลิปแล้วแล้วเจ้าก็ถ่ายคลิปใหม่บัดนี้ก็
คุณบ่เป็น
ลาเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เจ้สายแดกเด้อป้าลุงสบายดี
คุณบ่กินคุณเป็นก็